น้ำจาก พลังงานฟรีๆนะครับ พลังงานแสงแดดนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้าน ซ่งแย้ นะครับ ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้ทางร้านเรานะครับได้มาติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับ แล้วก็ ใช้กับ ปั๊มสูบน้ำที่เป็นปั๊มบาดาล เป็น submerse DC นะครับ ขนาด ตัวนี้หกร้อยวัตต์ไม่ใช่สามร้อยวัตต์หกร้อยวัตต์นะครับ ใช้สองแผง ท่อส่งน้ำ ขนาด นิ้ว นิ้วครึ่งนะครับ เรามาดูกันครับ อันนี้ลงไปลึกนะครับ เจาะไปที่ สี่สิบเมตรหย่อนลงไปแปดท่อนแปดสี่สามสิบสอง สามสิบสองเมตร ปริมาณน้ำที่ได้นะครับ ตัวนี้หย่อน ท่อลงไปแปดท่อนนะครับ แปดสี่สามสิบสอง สามสิบสองเมตร เนี่ยครับแล้วก็ทำเป็นวาล์วสามทาง จ่ายไปที่บ่อปลานะครับเราดูนะครับ ปลายทางที่ส่งไปบ่อปลาประมาณยี่สิบเมตรท่อนิ้วครึ่ง ตอนนี้ประมาณบ่ายกว่าๆก็มีแดดแดดดีอยู่นะครับ เพราะน้ำก็ออกมาค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบแรงพุ่งนะครับ เพราะว่ามันท่อใหญ่ ถ้าจะให้มันพุ่งแรงกว่านี้ก็จะต้อง ต่อท่อ ลดลง นี่ครับก็เติมบ่อให้เติมน้ำให้บ่อปลานะครับ วันนี้น้ำเกือบแห้งแล้ว สูบแบบนี้ก็จะประมาณสัก สามสิบวันเต็มไหมนี่ บ่อขนาดประมาณ เกือบงานนะนี่ ถ้าปริมาณซ้ำนี่ก็ถือว่าแห้งแล้วครับ ถ้าคิดว่า ภายในตู้นะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบด้วยกล่อง ควบคุมนะครับ ของปั๊มจีเนียสตัวนี้นะครับ หกร้อย วัตต์ มีคัตเอาท์ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว Surge Protection หนึ่งตัวนะครับ หน้าจอก็จะบอกสถานะการทำงานแล้วก็แรงดันของไฟนะครับ ถ้าปริมาณซ้ำนี่ก็ถือว่าแห้งแล้วครับ ถ้าคิดว่า